อย่าไปแอบใส่ชุดโยมตอนบวชไปเที่ยวตอนกลางคืนใช่ไหมชื่อเรื่อง
ใช่ใช่ครับ
ชุดชุดโยมก็คือชุดธรรมดาของเราทั่วไปนี่แหละใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าโอเคเหมือนพระหนีเที่ยวอ่ะประมาณนั้นอ่ะใช่ไหม
ครับ
อ่าโอเคมาเล่าเลย
และ ตอนที่ผมบวชอยู่ใช่ไหมครับเอ้ยก่อนที่ผมผมจะบวช
ครับผม
ผมไปซื้อของที่เซเว่นตอนคืน ตอนตีสองผมไปกับพี่กันสองคนแล้ว ผมไปเลือกของเป็นชั่วโมงกลับกลับมาออกจากเซเว่นแล้วก็ ไปถึงตรงสะพานโรงงานไฟฟ้าผมจอดแวะกินกันตอน ตอนนั้นผมลองเข้าโทรศัพท์เปิดหน้าจอแล้ว มันเห็นเวลาเป็นตีสามครับ
อือฮึ
แล้วผมก็ แล้วพี่เขาก็โทรมาพอดีแล้วเขาบอกว่า อ้ามเองอยู่ไหนแล้วผมก็บอกว่าอยู่สะพานโรงงานไฟฟ้าเขาบอกว่าให้ผมกลับมาอย่างไวเลยเพราะว่า ตรงนั้นมันเคยมี ฆาตกรรมคนตายอยู่ครับ
อืม น้องเวลาจะพูดอะไรอย่างเงี้ยให้เป็นตัวย่อนะเดี๋ยว
แล้วผมก็ไม่
TikTok มันจะแบนนะอ่าโอเคคอตกนะ
ครับ
อ่าพูดคำนี้นะอ่าโอเคมาเข้าใจตรงกันมาต่อ
ครับ แล้วเขาก็บอกว่า คนที่คอตก คนที่โดนคอตกเขาใส่เสื้อสีขาวผมผมยาวๆตัวสูงๆผอมๆมี
อ่า
มีเอาง่ายๆคือน้ำแดงๆอะครับ
อ๋อ
น้ำแดงๆตรงหน้าครับ
ใช่เหรอ
แล้ว ผมลองไป ครับแล้วผมลองไปดูแล้วผมลองหันไปข้างหลังดูมันไม่มีอะไรครับ ใต้สะพานโรงงานไฟฟ้าก็ไม่มีแล้วผมลองดูกระจกด้านหลังรถมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมครับ ปุ๊บผมเจอแล้วปุ๊บผมบอกว่า
อืม
พี่ผมเจอว่ะแล้วเขาบอกว่ามึงรีบกลับมาให้ไวเลยอ้ำแล้วปุ๊บผมก็เข้าไป ในวัด วัดตรงที่ผมจะบวชนะครับ
อืม
แล้ว เขาบอกว่า มึงรีบมาให้ไว มึงมีกี่เกียร์ ไมล์มึงเร็วเท่าไหร่มึงขี่มาให้สุดบอกเลยแล้วผมก็ ทำตามที่เขาบอกปุ๊บผมไปถึงที่วัด ก่อนที่จะถึงที่วัด เขาจับ ไอ้ตรงที่ ซ้อนหลังอะครับ
อ่า
แล้ว ผมก็ ไม่รู้จะทำยังไงผมก็สวดมนต์นะครับสวดมนต์แบบ
อืม
ชินบัญชรนะครับ
อืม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 
แล้วผมก็แบบ ผมไปทำอะไรให้ ปุ๊บแล้วผมก็ เห็นเขาหายไปแล้วผมก็รีบสตาร์ทรถแล้วก็ไปครับไปกับพี่ครับ แล้วผมก็ รถพี่เขาก็น้ำมันหมดตรง โรงงานตัดไม้ครับ
อืม
ปุ๊บผมก็ถีบรถพี่เขาไปเติมน้ำมันแล้วก็รีบขี่กลับแล้ววันต่อมาคืนคืนต่อมาไม่เจออะไรแต่ผมบวชพอดีแล้วแล้วผมไม่รู้นึกอยากไปเที่ยว
อืมแต่ว่าตอนนั้นเราบวชแล้วว่าใช่ไหม
ผมก็แบบ ใช่ครับใช่ครับ
บวชแล้วแต่ว่าอยากเที่ยวกลางคืนว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
อ่ะต่อเลย
แล้วผมก็คืออยากไปเที่ยวอยากกินเหล้าสูบบุหรี่อะไรพวกเนี้ยครับก็เลย
อืม
เอาชุดโยมที่พ่อแม่ทิ้งไว้ผมก็แอบใส่แล้วก็ให้รุ่นพี่ที่ไม่ได้บวชด้วยพาผมไปเที่ยวครับ
อืมโอเคโอ้ยขนเริ่มลุกแล้วนะมาต่อเลย
แล้วกลับมาอีกทีมันตีสามผมนอนไม่หลับผมสูบบุหรี่ใส่ชุดเณรเรียบร้อยแล้วก็นอนเล่นเกมตีสามห้าสิบไม่ก็ตีสามสามสิบผมได้ยินเสียงเปรตร้องครับ
ฮะ
ผมได้ยินเสียงเปรตร้องตรงเมรุนะครับ
เรารู้ได้ไงว่าเป็นเสียงเป็ด
เพราะว่ามันเป็นตีสามว่าตอนนั้นมันเป็นคืนโกนหัวด้วยครับ
อืม
แล้วผมได้ยินปุ๊บผมรีบปิดโทรศัพท์ผมรีบนอนเลยครับ
แล้วเรานอนหลับเหรอ
นอนไม่หลับครับมันนอนไม่หลับยันตีสี่ตีห้าครับ
อ่า อ่า
แล้วผมได้ยินเสียงเปรตร้องเสร็จปุ๊บผมก็เอาเอาผ้าห่มออกมา
อ่า
แล้วผมลองชะเง้อหัวออกไปดูตรงเมรุ
อ่า
ผมเห็นขายาวๆอะครับขายาวๆมือเท่าปลายตาลนะครับ
น้อง
แล้วผมเห็นปุ๊บผมรีบปิดหน้าต่างกุฏิแล้วผมก็โทรหารุ่นพี่ที่เขาบวชกับผมอีกคนนึงอะครับ
อืม
ให้มาอยู่เป็นเพื่อนหน่อยเพราะว่าผมเจออะไรบางอย่างที่ผมเล่าให้ฟัง
อืม
แล้วเขาบอกอ่าอ่าอ่ารอแป๊บแล้วเขาก็รีบมาปุ๊บเขาเคาะประตูกุฏิผมถามว่าใครเขาบอกว่ากูเองอ๋อแล้วผมก็บอกอ๋อผมก็เปิดประตูให้ครับแล้วขนลุกอะพี่
อ่า
แล้วผมก็ปิดประตูล็อกกลอนใช่ไหมครับ
อ่า
แล้วเขามานั่งกับผม
อ่า
แล้วผมก็เล่าเรื่องที่ผมเห็นมาทั้งหมดนะครับปุ๊บ
อ่า
เล่าถึงครึ่งเรื่องแล้วใช่ไหมครับแล้ว
อ่าอ่า
อยู่ดีไฟมันก็ติดติดดับดับๆเองอะครับ
อ่า
แล้วเสียงเปรตมันก็ร้องอีกทีอะครับ
เฮ้ยน้องนี่กี่โมงละตีห้า
ตอนนั้นตีใกล้จะตีห้าครับ
โอ้น้องเออเออต่อเลยมา
แล้วผมได้ยินเสียงร้อนเสียงเขาเสียงเปรตมันร้องยันตีห้าสามสิบตีห้าสี่สิบอะครับ
อ่า
ปุ๊บหลังจากนั้นมันก็หยุดร้องไปครับ
อ่า
แล้วผมก็ลองเปิดประตูเปิดประตูไปไปเจอคนนะครับ
ฮะ
คนเงาดำๆอะครับ
อ๋อ
สามเด้งอะพี่สามเด้งทีเดียวสองวันนะครับ
ฮะ
เจอผีสามเด้งทีเดียวอะครับ
สามเด้ง
ครับ
คือยังไงผีสามเด้ง
คือวันแรกเจอหนึ่งตัววันที่สองเจออีกสองตัวครับ
ผีไม่ใช่เปรตใช่ไหม
มีผีเปรตผีเปรตเป็นตัวที่สองครับอีกอีก ตัวหนึ่งเป็นเงาดำๆอะครับ
อ่า ก็คือหลังจากที่เราเอาชุดข้างนอก
ปึ๊บแล้วผมก็
ไปเที่ยวแล้วก็เจอเลยสามวันติดว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
หุย แล้ว
แล้ว
เราก็ไม่ได้เป็นอะไรเลยใช่ไหมเราก็ แค่เจอเฉยๆใช่ไหม
เป็น เป็นครับ
เป็นไร
ไอ้วันต่อมาตอนตีสามพี่เขานอนอยู่กับผมใช่ไหมครับ
เออ
แล้วพี่เขาเห็นผม อยู่ดีก็ลุกขึ้นมาไปตู้เย็น
เออ
มันจะมีของดิบอยู่อะครับของดิบในศาลา
เฮ้ย
แล้วเขาบอกแล้วเขาเดินตามผมมาเขาเห็นผมกินของดิบอยู่ครับ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
น้องพี่ขนลุกไปหมดแล้วเนี่ยน้องเล่าอะไรเนี่ยน้อง
เขารีบไปตามหลวงตามา
น่ากลัวมาก
มัน ขนาดผมได้ยินรุ่นพี่เล่ากับตัวผมผมยังขนลุกเลยพี่
เฮ้ย
แล้วเขาเอาหลวงตามาแล้วก็ ท่องบทสวดไล่ผีออกครับ
ครับ
แล้วเขาก็บอกว่า เนนเนนไปทำอะไรมาแล้วผมก็
อืม
ยอมรับไปว่า ผมแอบใส่ชุดโยมไปเที่ยวครับ
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าอ๋อศีลขาดแล้ว สึกเลยไหมแล้ว ผมก็บอกว่ายังครับเดี๋ยว ตอนฉันเพลเดี๋ยว ค่อยสึกครับ
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็ สึกเสร็จพ่อแม่มารับผมก็ไม่ได้เจออะไรอีกเลยครับ
อืมก็เขาทำพิธีไล่ผีอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่มีอะไรอีกแล้วเนาะโอ้โหถือว่าเรา
ใช่ครับ ไม่มีอะไรแล้วครับ
ยังเคราะห์ดีนะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะใครจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะ
ครับ
ความเชื่อส่วนบุคคลนะน่ากลัวมากน้อง
ครับ
นี่เกิดขึ้นกับเราจริงๆเลยใช่ไหม
จริงๆของของแท้เลยครับ
อ่ะเราอายุเท่าไหร่พี่ถามได้ไหม
ได้ครับ
อ่ะอายุเท่าไหร่
สิบสี่ครับสิบสี่จะสิบห้า
สิบสี่ตอนนั้นบวชเนนเนาะ
ครับ
โหน่ากลัวมาก
เพราะว่ามันผ่านวันเกิดผมอายุสิบสี่แล้ว แล้วผมไปดูดวงเขาบอกว่าชะตาผมขาด ก็ให้ผมไปบวชเณร บวชเณรเสร็จ แล้ว ผมไปหนีเที่ยวและศีลก็ขาด แล้วผม หลังจากนั้น เขาก็ต่อศีลอะไรให้เรียบร้อยครับ
พี่ไม่ได้ว่าอะไรนะ
ครับ
เสียงเปรตที่เราได้ยินอ่ะมันเป็นเสียงยังไง
เสียงแบบ อ๋อ มันเล่าไม่ถูกอะพี่ มัน มันเป็นแบบ เสียงวีดอะครับ ตามที่คนแก่เขาเล่ามา
วี วีดอะนะ
ครับตามที่คนแก่เขาเล่ามาให้ผมฟังอะครับแล้วตอนนั้นผมก็ไม่เชื่อแล้วผมก็ไปชอบไปลบหลู่อะครับ แล้วผมก็เชื่อแล้วผมก็ไม่ลบหลู่อีกอีกเลยครับ
อืม อืม โอ้มีคนบอกว่า เอ็ม วี พี ของวันนี้นะมีคนพิมพ์มาบอกนะน่ากลัวจริงๆนะ น่ากลัวมากน้องเรื่องเนี้ย
ครับ
เฮ้ยน่ากลัวน่ากลัว ก็ประมาณนี้เนาะ